หลวงพี่จูดหยังกันน้อย
ดูทีเนี้ย
จูดขี้เหงื่อเนาะ คิดว่ามันสิใหม่อยู่บ่ล่ะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
แน่เขาน้อยว่าสิแพ็คส่งให้อันนี้เขาอยู่เนี่ย
เล่นทางไหมคนเดียว
ว่าสิแพ็คใส่กล่องส่งให้เขาอยู่เพื่อเขาอยากได้ไปปลูก
โอ้ต้นไง
ด้วยต้น
ตะบองเพชรบ่
บ่เขาเอิ้นต้นหางพญานาคต้นพญานาค
โอ้
มันเด้มันก็เป็นอย่างติดอยู่
หมุนติด
สิใหม่บ่มื้อนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
เออสิประมาณนั้นเลย
สิว่าห้าสิบ ห้าสิบนี่คือเป็นไปบ่ได้ดอก
ไม่ร้ายโพด ขั้นไม่ร้ายกูนี่แค่อยู่
เนาะ แต่ว่าไม่ซักสำตีบัดนี้มันสิใหม่บ่
อืม
หลวงพี่มันมาควบคุม
โอ้
หรือว่ามา เนาะมาควบคุมงาน
หายคน
งานจูด จูดขี้เหงื่อ
แผนกจูดบ่
หรือว่าแผนกจูดของเพิ่น เป็นหน้าที่ของเพิ่น
โอ้
รับผิดชอบโดยตรงว่าซั่นซะ
โอ้จะหยาดใช่ โอ้
เบิ่งมาเบิ่งเนาะตัวเพิ่นจูดว่ามันสิไหม้บ่ เบิ่งไปนำกันตัวหางพญานาคตัวเฮาตัดไปเมื่อกี้เนาะ ฟัง อี พี ก่อนเนี่ย ได้ตัดออก
มันสองเดือนล้างมาสิ
รอท่า รอท่าคอมเมนต์ไผว่าสิว่าอยากได้ไปปลูกก็บ่มีเนาะ
อืม
ก็บ่มีเฮาก็ทำการจูด
คิดว่าใบมันจะโดนใบมันบ่โดนเนาะ
บ่บ่โดน สองเดือนก็ยังคือเก่าเนาะบ่ตาย
ถ้ามันคนมันเน่าบ่ดบ่
ว้ายเหลือแต่กระดูก
พยานใครโอ้ยไม่เจอเนาะ
บ่บ่ทันมา
บ่ โอ้ยกดกระดานเข้าไปแล้ว
มา มาทางนี้ติกะซั่น
แล้วเรามาอะไร
ฮะ
เรามาอะไร
มาแล้วบ่
เออ
บ่หนา
เดี๋ยว กูว่าตายก็กูว่าจะ
บ่หนาเขามาจัดสติงเขามาตา
บ่หนา
มาเร็ว
มา โอ้มาอันเนี้ยตัดแต่ก็ตัด
มาเร็ว โอ้ย
มาอันเนี้ย
เขามาแล้ว
ตัดกับอันนี้อันนี้ต้นมะลำไยกับตัวนี้
บึ้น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  เขามามันยังแต่งจะโผล่อยู่
บ่
เนี่ย
ฮะ
โอ้
คือห่วยลงห่วยลงไผคืออ่อนลงอ่อนลง
อันนี้ใครบอกเรื่องคอมเมนต์ไหวโดน
มันแม่นอยู่บ่ล่ะ พังนี้มันคือบ่ใหม่บ่ดำมาซั่นน่ะเนาะ
เท่านี้
เออเอาสาดมาใส่พังนี้เขาหน่อย
โอ้
นี่เข้าไป
มีสาเป็นแต่งหายดิ
เออ
โอ้ยจะ
เผาให้ทั้งสาดทั้งเสื้อทั้งหมอนเลยยันนี่
จะเป็นคือจากไปเลย
ครบเลย
ไอ้
มัน
โอ้
พุ่นไม้เขาเอิ้นว่าไม้ค้ำลงเฮ็ดแบบไม้ค้ำลงพุ่น <laughs>
ตัดไม้ป้าเพิ่นไปใบกูนี่เลย
เออเอา ต้นต้น
โอ้ ไปคือลูกน้องหัวหน้าอ่อนเนี่ยเห็นกันอะไรใช่ไหม